เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ก่อน ผีอย่างนั้นน่ะเหรอ ใครคนนั้นที่โดนผีคนนั้นจะกลายเป็นผีกันเหรอไม่ขนามือฉันหรอก ถ้าเกิดฉันเป็นผีพวกนายไม่ขนามือฉันแน่นอน ก่อนหมดเวลา เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับอโปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแต่ละคลิปผมจะลงช้านิดนึงครับเพราะว่า ตอนนี้สอบแล้วครับ โอเควันนี้ครับเราจะมาเล่นเกมผีในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ มนุษย์เอ้ยชื่อช่อง YouTube เดียวกับฉัน แค่ระวังโดนผีห้ามให้โดนผีมาแตะก็พอ ถ้าโดนแตะจบเลยครับ นี่ไงมีผีมาตัวหนึ่ง โอเค มันมาแล้ว เวลาเพื่อน รอดอยู่ ขนามือได้เหรอ เพราะว่ารอบหน้าคงจะ ชนะครับ อ่ะ game over แม่ไอ้นี่เหรอ โอเคเดี๋ยวเกมหน้าเจอกัน หวังว่าครั้งนี้คงจะชนะ โอเคมาแล้ว ไหนก็ดูสถิติหน่อยนี้เล่นไป105เล่น gameplay 4ชนะ4ฆ่ามนุษย์1อะไรวะเนี่ย อันนี้สถิติอะครับโอเคมนุษย์ โอเคแล้วผีอยู่ไหนครับเอ่ย ผมว่าต่อตัวดีกว่าถ้าผีมานี่ ชิปแล้วแหละ โอเคคนอื่นเขากำลังฆ่าแต่ผมซ่อนดีกว่า ถ้าเกิดมันมาผมจะ นี่โอเคผีกำลังมา จะซ่อนไปเรื่อยๆครับ โอเคทำแบบนี้ได้อยู่ครับ เหลือมนุษย์เหลือ5 คน คนเหลือ จะรอดไหมเนี่ย แต่ที่รู้ว่าไม่มีใครมาทางนี้หรอก โอ้กำลังจะ เดี๋ยวมันก็ได้นี่นะแบบไม่ถือไอ้นี่ ผมต้องรอด <laughs> ดูเวลาซะก่อนนานมาก เอา game over แพ้ครับคราวนี้ซ่อนไม่ดีพอ เดี๋ยวเกมหน้าเจอกันใหม่พวก โอ้ map เดิม ไม่เป็นไรครับ โอ้โอ เพื่อนระวัง คิดแล้วไง เราต้องขึ้นไปสูงที่สุด หรือเปล่าไม่เดี๋ยวตาย อันนี้โอกาส 1% ที่คนที่ไม่ได้เป็นผีจะชนะครับ ต้องซ่อน หวังว่าด่านนี้คงจะไอ้ผี โอ้ แพ้เลย แต่ครั้งนี้ไปล่าคนดีกว่าเหลือคนเดียว Game over สงสัยเกมนี้ผีมันดวงดีไปมากครับ เดี๋ยวตาหน้าเจอกันใหม่ เคส วันนี้ได้อะไรเอ่ย เดทงั้นเหรอ มนุษย์ มีผีมาหรือเปล่า โอเคผมจะต้องหาที่ซ่อน ไม่ work เลยฮะเอาไอ้นี่ก่อน มีผีมา ไอ้ผีมาต้อง สายไปแล้วล่ะครั้งนี้ผีครับ ไอ้คนหรือเปล่าไม่ เหมือนมีใครคนหนึ่งกำลังยิงอยู่ Game over เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ จอยกันเต็มเลยแต่ว่าจะเลือกไอ้นี่ดีกว่าเอาไหนดีอัน map เดิมดีกว่า แต่ละคนที่อยากมุ่งเข้าไปข้างหน้าหาตายก็ไปนี่ครับแมนชั่น มาเนิร์ด โอเค ต้องหาผี พวกผีแล้วก็ รีบไปก่อนที่จะโอ้โอ ฆ่าได้เดิง จะดีใจทำไมวะ โอ้ไม่นะผี โถ่ย Game over ไปเจอกันใหม่ครับ โอเคกลับมาอีกครั้งครับ ต้องเลือกทางก่อน ทางนี้จะเป็นทางแบบว่าไปดูว่าใครได้ชัยชนะตอนเกมจบแล้วครับ เดี๋ยววันนี้พฤศจิกาแล้วแต่ว่ายังฮาโลวีนอยู่ครับฮาโลวีน โอเคมนุษย์ เฮ้ยเจอของจริง ผมฆ่าได้ เราเปิดตัวโอ้ยไปดู ผมมาเล่นก่อน จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ เอ้ยโหฆ่าได้เมื่อก่อนไม่เคยแต่อันนี้รอบนี้ได้ครับ โอเคผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดเวลา เตอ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  ผมว่าต้องไม่รอแล้วครับ ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหรอเนี่ยโอ้โอ้ เจ๊อ้าวโดนฆ่า ปู ไม่ พุ่งมาข้างหน้าอย่า อ๋อมาต้องนี่ มันต้องกดแบบนี้ค้างไว้แล้วก็ เรียบร้อย อ้าวโดนฆ่าอีก ขาบู เหลือ4 คนอีกคนเดียวอ้าวตายเรียบร้อย ผีมันต้องทำแบบนี้ครับ เองคนหนึ่ง เวลาเราจะเดินเราต้องกดขาเวลาเราจะแบบไวๆแล้วก็ฆ่าพวกมนุษย์ต้องกดแบบนี้ค้างไว้แล้วก็อยู่ใกล้คนแล้วก็ spectator อ้าว หลายทีแล้วเหรอ spectator ตอนนี้ โอเค มาแล้วครับ ถ้าครั้งหน้าผมเป็นมนุษย์ผมจะไอ้นี่เป็นผีผมจะไอ้นี่แต่ตอนนี้ทำไปเรื่อยๆก่อนครับ โอเคตอนนี้ได้เป็นอะไรเอ่ย เฮ้ย ดีเยอะ หวัดดีมนุษย์ คิดว่าเจ๋งงั้นเหรอ ตูม ตูม <laughs> ฆ่าคนได้สะใจ เอาไม่ได้อีก โอเค ไม่ได้ คนที่เหลืออยู่ Game over ตานี้ชนะครับ <laughs> เย้บอกอะไรบอกลาก่อน ไม่รู้ละกัน ไอ้นี่ไม่ค่อยได้ใช้ไงครับ โอเคอันนี้เปิดหรือเปล่า โอ้ยไม่ได้ลง โอเค เอานี่ก่อน มนุษย์เหรอ เจเครื่องไล่ผี การเอจะได้เนียน ผีมานี่เลย โอ้ ผีปฏิบัติการแล้ว ผมจะยิงไปเรื่อยๆ แกตายไปซะ โอ้โอ้มันระเบิด เจแล้วคือกลุ่มที่ยังเหลืออยู่เราต้องร่วมมือกัน ปล่อยให้มันหลุดไม่ได้นะ โอเคมีผีมาหรือเปล่าเราจะยิงไปเรื่อยๆครับ โอ้ เอ้ยบีพี ตานี้ ตูมฆ่าได้ อ๋อกดบอลอะไรสักอย่างแล้วก็นี่ มันอยู่ไหนวะ ตูมไม่ได้อีก เจอเหยื่อคนนึงแล้วล่ะ เจโอเวอร์ครับ แม่ เดี๋ยวฆ่าสามเลยเหรอไอ้นี่ ผีไปตั้งเยอะ มอสโกคิว7โอเค เดี๋ยวข่าวดีสำหรับมอส Minecraft PE เหรอ ไว้ดูทีหลังเดี๋ยวจบคลิปนี้เมื่อไหร่ค่อยไปดูครับ โอเคอันนี้ ขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บห้ามโดนน้ำนะพิษ <laughs> เหมือนเล่นปลากลัวเลยอยากให้เซิร์ฟนี้มีปลากลัวมากจังเลยครับปลากลัวแมปแข่งกันอ่ะไม่ใช่เดนรัน โอเคมีผีมา ลาก่อนเพื่อน มา เรียบร้อย ตูม โอเคจะไปดักคนข้างหน้านั่น โอ้เข้าทางนี้สินะ เหลือหนึ่งคนเราต้องไปยิงชิง เอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับบ๊าย